จูบคุณคิดว่าไม่สำคัญ แต่เมื่อคุณจูบฉันทำไมฉันสั่นไปถึงหัวใจ
ได้ยินเพลงนี้กันทีไรชาวสุขเกษียณหลายท่าน ก็ร้องตามหรือว่าฮัมเพลงกันได้ไม่ยากใช่ไหมครับเพราะเป็นเพลงคุ้นหูกันอย่างดี เป็นเพลงดังในอดีต ที่ทุกคน ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินได้ฟังกันมาบ้าง นะครับ เนื่องในวันที่ หก กรกฎาคมของทุกปี องค์การสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ได้กำหนดให้เป็นวันจูบโลก World Kissing Day หรือรู้จักกันในชื่อวันจูบสากลนะครับ ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซึ่งได้เริ่มเดิมทีมีขึ้นเฉพาะในที่สหราชอาณาจักร ก่อนจะได้รับความนิยมไปทั่วยุโรปแล้วก็กระจายไปทั่วโลกนะครับ จนเป็นสากล เพื่อเป็นการรำลึกถึงความหวานซึ้งของความรักระหว่างกัน ซึ่งเรื่องการจูบนั้นด้านวิชาการเคยมีนักมนุษยวิทยาและนักวิทยาศาสตร์ พยายามเสนอทฤษฎีการจูบด้วยกันสองทฤษฎีนะครับ โดยทฤษฎีแรกมองว่าการจูบนั้นเป็นพฤติกรรมที่พัฒนามาจากการป้อนอาหารจากแม่สู่ลูกทางริมฝีปากนะครับ ขณะที่อีกทฤษฎีมองว่าการจูบนั้นเป็นเหมือนสัญชาตญาณของมนุษย์ที่มีมาตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติแล้วนะครับ นอกเหนือไปจากคู่รักแล้วนะครับ ในบางวัฒนธรรมเรายังสามารถใช้การจูบเพื่อการสื่อสารความหมายต่างๆ ที่สำคัญได้นะครับ อย่างเช่น การสัมผัสริมฝีปากที่แก้มเบาๆนะครับ เพื่อเป็นการกระชับมิตรภาพ หรือว่าเป็นการจูบแทนคำอวยพร การจูบที่มือเบาๆแทนคำทักทาย หรือว่าจูบเพื่อแสดงความเคารพ หรือแม้แต่การจูบระหว่างแม่กับลูกที่ไม่ต้องเอ่ยคำใดนะครับ ก็บ่งบอกเป็นอย่างดีว่าความรักนั้นมากแค่ไหนนะครับ ด้วยเหตุนี้เองถึงทำให้ทุกคนสามารถ ร่วมเฉลิมฉลองไปกับวันจูบโลกดังกล่าวนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครที่ไหนเพศใดหรือว่าวัฒนธรรมไหนนะครับ สุขเกษียณ ทอล์กในวันนี้เราถือโอกาสเนื่องในวันจูบสากลที่ผ่านมาไม่นานนี้นะครับ ชวนชาวสุขเกษียณนึกย้อนถึงเพลงจูบที่เราได้ฟังไป เมื่อตอนต้นนะครับ ซึ่งเป็นเพลงที่แต่งคำร้องและทำนองโดยครูสุรพล โทณวนิกนะครับ ในฉบับเพลงคู่ซึ่งปรากฏในภาพยนตร์ The Black Panther of Ratana จากประเทศเยอรมนีนะครับ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ถ่ายทำในประเทศไทย โดยมีคุณแท้ประกาศวุฒิสารเป็นผู้สร้างภาพยนตร์ ชาวไทยร่วมอำนวยการสร้างนะครับ เป็นฉบับที่ ไม่ได้เผยแพร่อย่างแพร่หลายเป็นทั่วไปนะครับ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวเมื่อถ่ายทำเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ทางผู้สร้างเยอรมนีได้มอบสำเนา ภาพยนตร์พร้อมสิทธิ์ในการจัดฉายในเมืองไทย โดยที่คุณแท้ ประกาศวุฒาสารเนี่ยได้ ตั้งชื่อภาพยนตร์เป็นภาษาไทยว่ามือเสือแท้ประกาศวุฒิสารนะครับจึงได้ถ่ายทำฉากเพิ่มเติม โดยให้บรรดานักแสดงนักร้องชื่อดังในยุคนั้นนะครับอย่างเช่นหม่อมชั้นพวงวรรณ สกลคิ้วเหลี่ยม ตุ้มทองโชคชนะหรือว่าครูเบญจมินทร์นะครับ มีศักดิ์นาครัตน์จินตนาสุขสถิต แล้วก็ชายเมืองสิงห์มาร่วมแสดงฉากร้องเพลงในบาร์เพื่อเป็นการเอาใจผู้ชมหนังไทยในเวลานั้นนะครับซึ่งฉากเพลงจูบนี้เองจึงปรากฏเฉพาะในภาพยนตร์มือเสือฉบับที่ฉายในประเทศไทยเท่านั้นนะครับเป็นเพลงที่ ถูกแต่งและดัดแปลงขึ้นมาเฉพาะกิจในภาพยนตร์นี้เท่านั้นนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้แพร่หลายเป็นเวอร์ชั่นที่ทุกคนได้รับฟังกันทั่วไปนะครับ ซึ่งเพลงจูบในภาพยนตร์มือเสือนั้นจะมีเนื้อร้องที่ต่างไปจากต้นฉบับนิดหน่อยนะครับ ซึ่งต้นฉบับนี้ขับร้องโดยคุณพิทยา บุญยรัตนพัฒน์นะครับ เป็นเพลงร้องคู่ ตอบโต้ชายหญิงระหว่างหม่อมชั้นพวงวรรณและสกลคิ้วเหลี่ยมซึ่งเป็นนักแสดงตลกชื่อดังในยุคนั้น ถือว่าเป็นครั้งแรกๆของการดัดแปลงหรือว่าเรียบเรียงเพลงจูบเพลงนี้นะครับซึ่งชาวสุขเกษียณสามารถหาฟังได้ ตาม YouTube จากนั้นมีการดัดแปลงหรือว่าผลิตซ้ำเพลงจูบดังกล่าว มากมายหลายฉบับด้วยกันนะครับทั้งในเวอร์ชันที่ยังคงเนื้อร้องดั้งเดิมหรือว่าดัดแปลงเนื้อร้องใหม่ อย่างเช่นเพลงที่ร้องโดยคุณสุเทพวงศ์กำแหง อรวีสัจจนนท์สรัญญาส่งเสริมสวัสดิ์เป็นต้นนะครับ อีกทั้งเพลงแปลงที่ ล้อเลียนมาอย่าง เพลงจับของตุ้มทองโชคชนะหรือว่าครูเบญจมินทร์ราชาเพลงรำวงในยุคนั้นนะครับซึ่งก็ปรากฏในภาพยนตร์มือเสือเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพลงจูบที่โด่งดังในอดีตนี้ยังคงถูกผลิตซ้ำมาเรื่อยๆ กระทั่งจนถึงปัจจุบัน ซึ่งได้ส่งอิทธิพลให้ศิลปินรุ่นหลังมากมายได้ผลิตงานสร้างสรรค์งานใหม่ๆอย่างเช่นในยุคปัจจุบันก็จะเป็นเพลงจูบของศิลปินฮิปฮอป อิลสลิกซึ่งเป็นการนำเพลงชั้นครูที่ถือว่าคลาสสิกมาเป็นวัตถุดิบในการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ ซึ่งเป็นผลงานในยุคของ ดนตรีประเภทฮิปฮอปกำลังเฟื่องฟูนะครับซึ่งเป็นเพลงที่ออกมาได้อย่างไพเราะเลยทีเดียว เพลงที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นนะครับในทุกๆเวอร์ชัน ชาวสุขเกษียณสามารถคลิกเข้าไปอ่าน ได้ที่บทความที่ทางสุขเกษียณได้ เขียนไปแล้วนะครับหวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขที่ได้ระลึกถึงเพลงดังในอดีต เพลงนี้นะครับโอกาสต่อไปเราจะนำบทเพลงดังในอดีตเพลงไหนมาเล่าสู่กันฟังอีกโปรดติดตามนะครับตอนนี้เราขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากหอภาพยนตร์และก็กระปุก ดอท คอม ครับ กดติดตามเรื่องราวดีๆของสุขเกษียณของเรา โดยกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเราวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ